สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดพิเศษในวันสำคัญทางพุทธศาสนาอย่างวันมาฆบูชา ซึ่งนอกจากจะเกิดสิ่งอัศจรรย์สี่ประการอย่างที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วและได้ยินกันมาตลอด วันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งความรักทางพุทธศาสนาด้วยนะครับ เพราะเป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นหัวใจหรือหลักของการปฏิบัติให้ถึงธรรมะ เพื่อให้พ้นทุกข์อันเป็นการมอบความรักอันยิ่งใหญ่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงด้วยครับ และวันนี้จะเป็นวันหยุดแต่รายการของเราก็จะมีข่าวสารและกิจกรรมงานใหญ่ๆมาฝากกันเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นงานวันศิลปินแห่งชาติคอนเสิร์ตของศิลปินเกาหลี กิจกรรมดีๆอีกเพียบเลยครับ ข่าวแรกในวันนี้คงเป็นข่าวใดไปไม่ได้ นอกจากงานประกาศผลรางวัลทางภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่และโด่งดังที่สุดในโลกอย่างออสการ์ครับ
มีศิลปินดาราคนบันเทิงระดับโลก แต่งตัวในชุดเลิศหรู ที่ล้วนแล้วตัดเย็บมาจากห้องเสื้อแบรนด์ดังทั้งสิ้น ไปร่วมเดินพรมแดงในงานประกาศรางวัลทางด้านภาพยนตร์ ที่ใหญ่และโด่งดังที่สุดในโลก อย่างออสการ์หรือ Academy Award ครั้งที่ แปดสิบห้า ที่ Dolby Theater ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา เมื่อเช้าวันนี้ตามเวลาในบ้านเรากันอย่างคับคั่งเช่นเคยเลยนะคะ ซึ่งในปีนี้ก็มีภาพยนตร์เข้าชิงในสาขาต่างๆทั้งหมด เก้า เรื่อง โดยภาพยนตร์และนักแสดงที่ได้รับรางวัลส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามคาด สอดคล้องกับรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ เจ็ดสิบ ที่ประกาศผลไปเมื่อช่วงกลางเดือนก่อนค่ะ อย่างเช่นรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ก็ตกเป็นของภาพยนตร์แนวดราม่าอาโก้แผนฉกฟ้าแลบลวงสถานโลก ผลงานของผู้กำกับและพระเอกหนุ่มมากฝีมือเบนเอฟเฟกแถมยังคว้ารางวัลตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และรางวัลบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมไปครองอีกด้วยค่ะ ภาพยนตร์อัตชีวประวัติเรื่องลินคอล์นของผู้กำกับรุ่นใหญ่เจ้าของฉายาพ่อมดแห่งฮอลลีวูด สตีเวนสปิลเบิร์ก ที่มีรายชื่อเข้าชิงมากที่สุดถึง สิบสอง รางวัล ก็สามารถคว้ามาได้เพียงแค่ สอง รางวัลเท่านั้น คือออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม และนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแดเนียลเดลูอิส ค่ะ
I do know that I've received so much more than my
ขณะที่รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ได้แก่เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์จากภาพยนตร์เรื่อง Silver Lining Playbook
And thank you to the women this year.
ส่วนภาพยนตร์แนว musical เรื่องเลมิเซราฟก็คว้ารางวัลไปถึง สาม รางวัล ทั้งผสมเสียงยอดเยี่ยม แต่งหน้าและออกแบบทรงผมยอดเยี่ยม รวมถึงนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมแอนแฮทเวย์ ค่ะ
Thank you for this. Here's hoping that
นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ก็ตกเป็นของคริสตอฟวอลจากเรื่อง Django Unchained
And Mister Jones, my respect.
แต่ที่เกินความคาดหมายแบบสุดๆ ก็ต้องภาพยนตร์แนวแฟนตาซีเรื่อง Life of Pi ที่กวาดไปมากที่สุดถึง สี่ รางวัล จากเข้าชิงทั้งสิ้น สิบเอ็ด รางวัล ทั้งเทคนิคสมจริงยอดเยี่ยม กำกับภาพยอดเยี่ยม ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม รวมถึงรางวัลใหญ่ อย่างรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมของผู้กำกับคนดังชาว
I, I really need to share this with all three thousand.
ไต้หวันอังลี่ด้วย ค่ะ
กลับมาที่ศิลปินไทยและเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยของเรากันดีกว่านะครับเมื่อวานก็เป็นวันสำคัญอย่างวันศิลปินแห่งชาติก็มีการจัดงานเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติปีล่าสุดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างยิ่งใหญ่เลยรายการของเราก็ขอร่วมเชิดชูเกียรติและผลงานนำมาให้ชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยครับ
ได้ยินเสียงกรี๊ดและเห็นนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อชื่อดังบี้สุกฤษฎิ์หรือบี้เดอะสตาร์อย่างนี้คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจกำลังคิดว่ารายการตัดต่อผิดไม่ผิดหรอกค่ะเพราะหนุ่มบี้เขาควงคู่หนูนาหนึ่งธิดาไปร้องเพลงประกอบละครเรื่องคู่กรรมที่สร้างมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันเพื่อเชิดชูเกียรติคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์หรือธมยันตรีหนึ่งในสี่ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในงานวันศิลปินแห่งชาติที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเมื่อคืนนี้ค่ะเช่นเดียวกับแหนมรณเดชที่ไปโซโล่กีตาร์พร้อมร้องเพลงให้ฉันดูแลเธอจากละครผู้ใหญ่ลีกับนางมาซึ่งสร้างมาจากงานเขียนของนงไฉนปริญญาธวัฒน์เจ้าของนามปากกากาญจนานาคนันท์
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ
และวงแฮมเมอร์กับเพลงประกอบภาพยนตร์ผีเสื้อและดอกไม้ที่สร้างจากหนังสือของมกุฎอรดี
ถึงประดังเมษาเสียงกอรีแววมา
ขณะที่ศาสตราจารย์วิโชคมุกดามณีหนึ่งในสี่ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่โชว์ลีลาการสร้างสรรค์ผลงานสื่อผสมสวยๆภายในเวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้น ส่วนศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มีมากที่สุดถึง แปด ท่าน เกือบทั้งหมดก็ขึ้นเวทีแสดงความสามารถและผลงานให้ได้ชมกันด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นแม่บัวซ้อนถนอมบุญกับการขับซอศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนา
ขอถวายพระพรพระบิดรพ่อ
ครูทัศนีขุนทองด้านดนตรีคีตศิลป์
พระองค์ทรง วางระเบียบ
การเดี่ยวระนาดเอกเพลงอาหนูสามชั้นโดยพันโทสนอหลวงสุนทร พันโทวิชิตโฮไทยกับการเป่าคลาริเนตเพลงไทยเดิมและการประพันธ์เพลงดนตรีไทยผสมโยธวาทิตที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่อให้ว่าทัพบกรุกรบพร้อมพระราชนิพนธ์คำร้องพระราชทานด้วย เคราโลจนะเมธากุลยกโรงหนังตะลุงมาแสดงให้ชมกันสดๆ
แต่เราผิดหวังที่แม่มาลิน สูญสิ้นลม
ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดฝีมือเจ้าของวลีลาโลจ้าดอกดินกัญญามานที่ไปทอล์กโชว์เล่าเรื่องการสร้างหนังแบบสนุกสนานพร้อมร้องเพลงแปลงและโชว์เต้นในวัย แปดสิบเก้า ปี
เรื่อง จำ โอ้กรรม จำมาแล้วนาน
ปี
นักร้องลูกกรุงจิตติมาเจือใจที่ไปขับร้องบทเพลงจากการประพันธ์ของครูมนัสปิติสาร
ฉันฝากความรัก กับระฆังคลาน
และปิดท้ายด้วยสมส่วนพรหมสว่างหรือที่รู้จักกันในนามเพลินพรมแดนราชาเพลงพูดที่จัดเต็มทั้งหางเครื่องและทีมงานโฆษกตลกชุดเดิมสมัยโด่งดังและแฟนเพลงพันธุ์แท้ไปเปิดคอนเสิร์ตย่อมย่อมโชว์รวดห้าเพลงซึ่งแน่นอนก็ต้องมีเพลงพูดที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ
งานอย่างที่สองต้องอุ้มช้างไปอาบน้ำ
โอ้ยว่าเอาแล้วยังไงอุ้มสร้างตัวบักใหญ่เลย
โอ้ผมก็ไม่เอาครับอุ้มช้างอาบน้ำ
ไม่เอาผมอุ้มไปทิ้งดีกว่า
คำยาวทุกคำตามที่ผมชี้แจง
ส่วนสาวก เคป๊อปทั้งหลายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีอย่าง After School มาจัดงานแฟนมิทติ้งเอาใจเช่นกันครับ
โชว์ท่าเต้นสุดเซ็กซี่ในเพลงสุดฮิต Rip Off เอาใจสาวกเคป๊อปตัวจริง รวมถึงหนุ่มๆในบ้านเราที่ตามไปเชียร์ไปให้กำลังใจแปดสาวเกิร์ลกรุ๊ปวัยใสจากเกาหลี After School กับการกลับมาพบปะแฟนๆอีกครั้ง และถือเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกในปีนี้ด้วยนะคะ กับ After School with Play Girl Fan Meeting in Bangkok เมื่อค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งถึงแม้จะเป็นงานแฟนมิทติ้งเล็กๆ แต่พวกเธอก็คัดสรรเพลงจากทั้งสามอัลบั้มมาร้องมาเต้นกันแบบไม่มีกั๊กให้แฟนๆได้สนุกสนานกันเกือบสิบเพลงเลยล่ะค่ะ ซึ่งก่อนขึ้นโชว์ทั้งแปดสาวยังได้แถลงข่าวให้สัมภาษณ์ด้วยว่า พวกเธอก็รู้สึกดีใจมากๆ ที่ได้มาพบปะแฟนๆในเมืองไทยอีกครั้ง และยังแจ้งข่าวดีกับแฟนๆอีกด้วยว่า พวกเธอจะกลับมาเปิดคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งแรกในบ้านเราอย่างแน่นอนในช่วงกลางปีนี้ค่ะ
และวันนี้ก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาจะไม่มีข่าวสารกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับพุทธศาสนาหรือธรรมะเลยก็ไม่ใช่รายการข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงข่าวบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ครับ
เลือกช่วงวันสำคัญทางพุทธศาสนาอย่างวันมาฆบูชา เปิดสถานที่เพื่อเป็นประโยชน์ทางธรรมอีกแห่งของเสถียรธรรมสถาน อย่างถ้ำอารยตารามหาโพธิสัตว์หมื่นพระองค์สำหรับเป็นที่ภาวนาจิต นั่งสมาธิ วิปัสสนา ภายใต้บรรยากาศอันร่มรื่น สวยงามแสนสงบเหมาะกับการปฏิบัติธรรม รวมถึงทั้งนี้ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการทำความดี เชิญชวนผู้คนในสังคมมาทำความดีปฏิบัติดีกันมากๆเลยนะคะโดยช่องกลมเล็กๆมากมายที่เพดานถ้ำก็เปรียบเสมือนดวงดาวแห่งความดีของคนทำดี และเหล่าผู้ทำดีเพื่อสังคม ที่ได้รับรางวัลดาราอวอร์ดที่มีการมอบกันไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเมื่อปีก่อน เพราะนอกจากจะเป็นช่องให้ส่องแสงผ่านในเวลากลางวันแล้ว ในเวลากลางคืนก็จะส่องแสงออกภายนอกเสมือนแสงของดวงดาวแสงแห่งความดีค่ะ
เปิดเพื่อเชิญชวนให้พวกเรามาช่วยกันเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่จะส่งเสริมให้คนดีที่มีใจที่ถ่อมตัวเนี่ยช่วยกันออกมากล้าทำความดีกันมากขึ้น อยากให้เด็กมีค่านิยม ในการที่จะหยุดทำชั่ว โอกาสดีมันง่ายเลย ถ้าค่านิยมที่จะทำความดีโดยไม่หยุดชั่วเนี่ยดีจะไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นก่อนดีเนี่ยหยุดชั่วก่อนนั้นถ้ามีค่านิยมที่จะไม่เบียดเบียนเนี่ยเรื่องดีง่ายเลยค่ะ ฉะนั้นอยากให้เด็กๆรู้ว่าดีง่ายๆ ถ้าใจของเราไม่ขุ่นมัว
แล้วก็มาถึงช่วงที่คุณผู้ชมรอลุ้นกันอยู่นะครับกับการร่วมสนุกของสัปดาห์ก่อนที่เราถามว่าเพลงของซิงเกิลใหม่ล่าสุดวง Super Junior M ที่นำมาร้องในงาน สองพันสิบสาม Super Junior M Fan Party Breakdown in Bangkok มีชื่ออะไรคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสาม Breakdown คุณผู้ชมที่ตอบถูกและโชคดีก็มีรายชื่อขึ้นอยู่ดังต่อไปนี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีรายชื่ออย่าเพิ่งน้อยใจนะครับมาร่วมสนุกกับคำถามครั้งใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันดีกว่าครับเพราะเราถามไม่ยากและของรางวัลที่น่าเป็นเจ้าของก็รออยู่เพียบเหมือนเดิมครับ
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้ เราก็ถามเกี่ยวกับงานเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันศิลปินแห่งชาติเมื่อวานนี้ว่า ศิลปินแห่งชาติท่านใดเป็นผู้แสดงปิดงาน ระหว่างข้อ หนึ่ง เพลินพรมแดน ข้อ สอง ดอกดินกัญญามาน หรือข้อ สาม พันโทวิชิตโฮไทย ทราบคำตอบแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่เดิมที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ เรามีของรางวัลที่น่าเป็นเจ้าของรออยู่หลากหลายเลยล่ะค่ะ ทั้งเสื้อยืดสีดำสุดเท่จากคอนเสิร์ต Boy Peacemaker Presents The White The Heartbreak Party สี่รางวัล เสื้อยืดสีขาวสกรีนข้อความโชคดีที่มีในหลวง สาม รางวัล และชุดของที่ระลึกจากเสถียรธรรมสถานอีก สอง รางวัลค่ะ
รีบๆส่งกันเข้ามานะครับสำหรับตอนนี้ไปชมกันดีกว่าครับว่าพรุ่งนี้จะมีการจัดงานจัดกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนกันในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เอาใจนักกินเที่ยวช็อปกับมหกรรมสินค้าลดราคา Bangkok Expo สองพันสิบสาม ที่ Impact Exhibition Hall หนึ่งถึงสี่ เมืองทองธานี ชมนิทรรศการศิลปะบุกรุกเทศกาลสตรีอาร์ต การเชื่อมต่อไทยยุโรป ที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ปิดท้ายชมการแสดงโขนชุดเกษียณทัพกลับธานี ที่วัดพระธาตุอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ในวันสำคัญทางพุทธศาสนาอย่างวันมาฆบูชาหมดลงแล้วนะครับคงต้องลากันไปก่อน สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ไปทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมหรือว่าไปเวียนเทียนกันยังพอมีเวลานะครับเพราะว่าหลายๆวัดจัดงานถึงดึกเลยลองแวะไปวัดใกล้ๆบ้านของท่านก็ได้ขอให้บุญกุศลความดีธรรมะคุ้มครองให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ